บัดนี้เข้าสู่พุธกลางคืนครับ บัดนี้พุธกลางคืนนะครับ พุธกลางคืนเรื่องของความรักของคนมีคู่ ความรักของคนมีคู่ระมัดระวังมือที่ 3 นะครับ คนมีคู่ระมัดระวังมือที่ 3 ของพุธกลางคืนนะครับ มือที่ 3 ออกพระร่ำแผงสอน ฉะนั้นว่ามีเป้าหมายที่จะพุ่งชนอยู่จังนี้นะ มันเหมือนกับว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตคู่ จะมีคนเข้ามาพามาหม้างในชีวิตคู่เฮานะครับ ระมัดระวังเรื่องนั้นดีๆ นะครับผม ออกไพ่นี่เตือนได้เรื่องเดียวก็คือ เรื่องของมือที่ 3 ครับ พุธกลางคืนเนาะ ระมัดระวังเรื่องนี้ครับผม สำหรับคนโสดเด้ คนโสดมีเรื่องให้จังใดแน่ สำหรับคนโสดนะครับ โสดต่อไปก่อนครับ ไพ่ดึงไพ่จอง ฉะนั้นว่าหาไผเข้ามาในชีวิตบ่ได้นะครับ ไม่มี ไม่มี แม้แต่คนจะคุยก็ยังไม่มีเลย พุธกลางคืนนะครับ แม้แต่คนคุยก็หายากนะครับ ฉะนั้นโสดต่อไปนะครับ ไปที่เรื่องของการเงินการงานของวันพุธกลางคืนครับ พุธกลางคืนการเงินการงานคือหาเงินฝืดแท้ หาเงินฝืด หาเงินบ่คล่อง งานก็มีอุปสรรค เจ้านายก็บ่ค่อยมัก พุธกลางคืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้แนะนำว่า แนะนำทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับผม แล้วก็ทำจิตใจให้ว่างเปล่า ทำจิตใจ จังเข้ามาจังไดล่ะ ทำจิตใจให้นิ่งให้สงบนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะปั่นป่วนในเรื่องของการเงินการงาน เงินก็บ่ดีแล้ว งานก็ยังบ่คล่องอีก เจ้านายก็ยังบ่เห็นอกเห็นใจ พุธกลางคืนจะเจอประมาณนี้นะครับ เอาเป็นกำลังใจให้ครับ 40-30% เลยนะครับผม สำหรับพุธกลางคืนนะครับ เอ้า บัดนี้ในเรื่องของโชคลาภวาสนาเดนาน โชคลาภวาสนาก็พอมีอยู่ดอก พุธกลางคืนก็พอได้จับได้จ่ายอยู่นะครับ 70% โชคลาภวาสนาถือว่าเป็นฐานที่ดี ฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองสำหรับคนวันพุธกลางคืน ก็พอดีในเรื่องของฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับผม เอา บัดนี้ต่อไปในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคนเกิดวันพุธกลางคืน สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะมัวหมองเศร้าหมองเรื่องของจิตใจ อาจจะเจ็บๆ ออดๆ แอดๆ นะครับ เจ็บหยัง เจ็บแข้ง เจ็บขา เจ็บหลัง เจ็บแอว มันหากมีแนวเจ็บนะครับ นี่ อยู่ซื่อๆ ก็หอนได้หอนเจ็บ สำหรับคนที่มีโรคประจำตัว ระวังโรคประจำตัวกำเริบในช่วงเดือนนี้นะครับ หนึ่ง อากาศเปลี่ยนแปลง สอง เรื่องจิตใจมันไม่ค่อยดีเนาะ มันลามมาแต่เรื่องการเงินพุ้น มันก็ลากมาเฮ็ดให้คนวันพุธกลางคืนนี่บ่ค่อยฟื้นปานใดนะครับ ฉะนั้นพุธกลางคืนนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ในช่วงเดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นไปได้ก็ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนนะครับ สิ่งดีๆ จะได้เกิดขึ้นกับชีวิต แล้วก็ทำบุญตักบาตรบ้าง เวลาที่เราพอมี เจียดเวลาที่ดูแลทำบุญตักบาตร เอาแบบ เขาว่าไงล่ะ เอาบารมีมาเสริมเฮาจักหน่อยหนึ่งนะครับผม ประมาณนั้นครับ โอเคครับ ต่อไปวันพฤหัส